นี่ก็เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะครับไปขับรถเล่นกันนะครับทริปสั้นๆนะอารมณ์เหมือนแก๊งขับสี่นิดนึงฮะวันนี้
สปอร์ตครับพี่เป็นเครื่องM16A M16A
M16A
ใช่ครับ
อันนี้คือมันเครื่องตัวเดียวว่าเราไหม
ไม่เครื่องไม่ใช่เครื่องคนละตัว มันเป็นเครื่องญี่ปุ่นครับ มันเป็นเครื่องรหัส M16A ของบ้านเรามันจะเป็น K12B
CC เท่าไหร่ครับ
1,600
ถ้าบ้านเราอ่ะ
บ้านเรามันจะเป็น 1,200
1,200 พอจะสู้อิมคุณได้ไหมครับ
ยอมครับยอมครับ
โอเคสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็เปิดกันที่เดิมนะฮะที่ backyard นะครับไม่ได้มานานแล้วนะครับ ก็ห่างหายกันหลายเดือนนะวันนี้ก็กลับมาซิ่งมาเที่ยวกันหน่อยเดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะครับไปขับรถเล่นกันนะครับแต่ว่าก็คงในชนแหละเป็นทริปสั้นๆนะแล้วก็เดี๋ยวมีพี่ตุ้มโต้เอาหน้าแมวไปแล้วพี่อาร์เอ็กวีไปก็อารมณ์เหมือนแก๊งขับสี่นิดนึงฮะวันนี้เอ้ยเดี๋ยวมีซื้อคันนี้ไปด้วยเนาะ น่าจะเดี๋ยวไปถ่ายรูปรถเล่นกันวันนี้ไปเที่ยวกันเผื่อเกิดว่าใครแบบว่าอยากเที่ยวที่ชลบุรีอะไรเงี้ยก็มาทำอย่างนี้ได้เหมือน one day trip นะครับแล้วผมเดี๋ยวเราไปขับรถเล่นกัน จุดหมายที่เราจะไปเนี่ยเราก็บอกไว้ตั้งแต่ตอนแรกแล้วเนาะว่าจะเป็น อ่างเก็บน้ำบางพระนะสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับตอนเย็นๆเนี่ยมันก็จะมีเหมือนว่าวิวรอบอ่างเนาะแต่ที่ผมไปเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าตรงจุดไหนนะแต่ที่เคยไปก็คือจะมีแบบเป็นวิวรอบอ่าง แล้วก็คนก็จะไปเดินออกกำลังกายได้ อันนี้เราก็คงจะไปจอดรถชิลๆนะแล้วก็ไปนั่งกินพูดคุยกันอะไรเฉยๆเนาะก็ไม่ได้ขับซิ่งอะไรนะฮะแต่ว่าวันนี้ไม่แน่ใจเนี่ยว่าจะไปทันแค่ไหนนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ย แสงหมดไวมากเลยพระอาทิตย์ตกเร็วมากเลยครับวันนี้ นี่ประมาณสักแค่ยังไม่ถึง5 โมงดีเลยครับ แต่ว่าโชคดีวันนี้ที่แบบอากาศเริ่มกลับมาเย็นนิดนึงนะ เพราะว่าจากตอนแรกที่พายุเข้าไปเนี่ยมืดมนไปหมดเลยนะ <laughs> อ่ะงั้นเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อ
อ่างเก็บน้ำบางพระ ตั้งอยู่ในตำบลบางพระ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี โดยอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองศรีราชา เป็นอ่างเก็บน้ำหลักที่ทำหน้าที่เป็นแหล่งน้ำจืดสำคัญ เพื่อใช้อุปโภคและบริโภค อ่างเก็บน้ำบางพระเป็นแหล่งธรรมชาติที่ได้รับการดูแลเพื่อระบบนิเวศ และเหมาะสำหรับกิจกรรมกลางแจ้งต่างๆ เช่น เดินเล่นชมธรรมชาติ ถ่ายรูปปิกนิก ปั่นจักรยาน ซึ่งเปิดเข้าได้ทุกวันตั้งแต่ตี 5จนถึง6โมงเย็นเลยครับ
ถึงแล้วนะครับทุกคน โอ้โหแบบวันนี้มาแบบ มืดมากนะฮะ เสียดาย แต่ก็ดีกว่าดีก็ไม่ร้อน จริงๆเราไม่ได้ช้ามากนะปกติมันแดดมันลงเช้านี้นะ วันนี้แดดลงเร็วๆเอ้ย เอาลูกมาด้วย โอ้โหรถซิ่งกันใหม่ว่ะ
เอาอ่ะปุ้งปังปุ้งปังอ่ะ
ไปนะพ่อ เอ้ย ดีนะไม่ได้ระเบิดใส่เขา
เส้นไหนแตกอ่ะ เส้นไหนแตกวะพี่
เอ้ย
ปุ้งปังแล้ว
เอ้ย ใช่เปล่า
ปังปุ๊บปังมาตลอดทางเลย
โอ้โห ไม่ใช่ คนอื่นเปล่า อย่างนี้เขาแซวเล่นนะเออนี้หล่อเห็นตั้งแต่ตอนเข้ามาแล้ว
แถวบ้านผม
อีกแล้วอ่ะแต่บ้านคุณนักซิ่งเยอะจังอ่ะ
ใช่
โอ้โหเต็มเลยอ่ะ หุยครบเลยคันเนี้ยดูดิ นี่เขาเรียกภายในเลยนะพี่
ภายในเดิมแหละเดิมญี่ปุ่น
อ้าวโหปกติชอบแซวไหมอ่ะโอ้โหนี้ไม่ชงเลย
ไม่รู้อ่ะ
เสียดายแสงมืดไปนิดนึง แต่ก็ได้อยู่ เป็นเขาเรียกนะคูเป้สวยเลยอ่ะ เดิมๆมากเลยพี่อันนี้
ส่งลุงจัดอะ
นะ
มีลูกไม้ด้วย
เออ นี่นะโอ้โหครบเลย
รออะไรอะเปิดดิเจ้าของไม่อยู่
โอ้ยใหม่กิ๊กเลยอ่ะนึกว่าย้อนกลับไปเป็นเด็กนะนี่มันเครื่องอะไรพี่
เครื่องดีครับ
ดีนะ
เครื่องดี15ป่ะ
D16
เอา D16
เครื่อง เครื่อง
อ๋อ D16
V16 Y8
เรียกผมว่าซากาโมโต้ไอ้เหี้ย
สกาโมโต้นี่มันการ์ตูนไม่ใช่เหรอพี่
น้ำมันถูกยา
อ๋อเหรออ๋อไม่เราเข้าใจคนละแบบ ไปครับชุนโชว์รถคุณหน่อยครับผม อันนี้เป็นเขาเรียกว่า Swift อะไรนะครับ
Swift Sport ครับพี่เป็นเครื่องM16A
Swift Sport
บ้านเรามันจะเป็นเครื่อง 1,200
A A16A
M16A
M16A
ใช่ครับ
ไม่ใช่ A นะ แล้วคันนี้ที่ขับมา
คันนั้นเป็น Swift Sport เหมือนกันแต่เป็นตัวปี 2018 มันจะเป็นเครื่อง K14 Turbo ใช่ครับมันจะเป็นเทอร์โบโรงงาน
คนละคันพี่
คนละคันเนาะผมนึกว่าคันเทอร์โบ อันนี้คือมันเครื่องตัวเดียวว่าเราไหม
เครื่อง ไม่เครื่องไม่ใช่เครื่องคนละตัวเลย
อันนี้คือเครื่องประเทศอะไรครับ
มันเป็นเครื่องญี่ปุ่นครับมันเป็นเครื่องรหัส M16A ของบ้านเรามันจะเป็น K12B
คืออะไรมันแตกต่างกันบ้างอะ
มันก็จะเป็นเรื่อง CC ที่มันแตกต่าง
ซีซีเท่าไหร่ครับ
CC 1,600
ถ้าบ้านเราอ่ะ
บ้านเรามันจะเป็น 1,200
1,200 อ๋อ 1,600 1,200
ใช่ครับ
แล้วมีอะไรต่างกันไหมครับ
ก็จะมีเครื่อง ช่วงล่างไม่ค่อยต่างมากก็จะมีมันจะมีชุดโช้คของมันแต่อันนี้ของผมใส่ Tein
อ่า
ผมใส่ Tein ภายในก็จะต่างเพราะว่าภายในบ้านเรามันจะเป็นสีขาวสีส้มแต่ของผมมันจะเป็นสีแดงสีแดงคือตัวสปอร์ตแล้วก็จะมีไฟท้ายไฟท้ายจะเป็นตัวสปอร์ตก็จะแตกต่าง
อ่า แล้วไฟหน้าอันนี้ไฟหน้าเราเป็นของซิ่งเนาะ
ไฟหน้าอันนี้เป็นไฟหน้าแต่ง
อ่าเอ้ยขอดูไฟท้ายหน่อย
ใช่ครับ ไฟท้ายตัวสปอร์ต
อ้าวแล้วบ้านเราเป็นสีอะไรเป็นยังไงครับ
บ้านเรามันจะเป็นครึ่งนี้
อ๋อ
มันจะเป็นไฟถอยกับไฟเลี้ยว
เซี่ยวเซี่ยว
ใช่ครับมันจะเป็นเสี้ยว
อ่า
แล้วก็ไฟเบรกจะอยู่ฝั่งนู้นอันนี้เป็นไฟตัวสปอร์ต
อ่า แบบนี้นะเพื่อนๆอ๋อนี่ไงแปะ Swift Sport อันนี้ปกติที่บ้านก็มีแต่ Swift เยอะเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับทำ Swift อย่างเดียว
โหเสียดายเนาะคันเทอร์โบไม่มาแฮ่
<laughs> ตอนแรกกะจะเอามาแต่พ่อเขาคุมผ้าไว้เขาให้ผมคุมผ้าตอนแรกผมคิดจะเอามาแหละแต่เห็นพี่อาร์ตบอกว่าให้มาดูทางก่อน
อ๋อ อ๋อมาเช็คก่อนเช็คก่อน
ใช่เช็คทางก่อนผมก็เลยเอาคันนี้มา
แล้ว อันนี้ระโปงเราทำขึ้นเองเนาะ
โป่งทำขึ้นเองเลย
อ๋ออันนี้เราคือโมขึ้นเองไปเลยนะแต่ถ้าอีกคันหนึ่งผมจำได้มันจะดูทรงแบบยุโรปยุโรปเลยนะ
ทำขึ้นเองหมดเลย ใช่ครับ ใช่ จะไปทางยุโรปหน่อย
นี่หล่อเลยอันนี้จะเป็นแนวแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ จะไม่ stance ก็ไม่ใช่ จะอารมณ์เหมือนแบบว่าเอาไว้ลุยๆนะ
ใช่
วันนี้เอาไว้เข้าป่าเหรอครับวันนี้
ไม่ได้เข้าเลยพี่ไม่ได้มีเฮ้ยไม่ได้เข้า
ได้ตั้งแคมป์เลยไหม อ๋อแต่
แต่เคยคิดที่อยากจะเข้าแต่ตู้เสียอยู่
อ๋อ อ๋อ
ผมเลยรอซ่อมตู้อยู่
อ๋อก็เลยไม่ได้นี่เนาะ
ใช่ครับ
อ๋อภายใน
แล้วก็จะเป็น
มันจะ ที่ว่าภายในอ๋อมันจะเป็นสีดำนะ
นี่ ใช่ครับแล้วก็จะเป็นเบาะของสปอร์ต
เฮ้ย 6 เกียร์เหรอ
6 เกียร์พี่บ้านเราจะเป็น5 เกียร์
อุ้ยแน่นอนว่ะ เฮ้ยความเร็วก็น่าจะดีนะดูสิ6 เกียร์ด้วยทุกคน
แต่วิ่งไม่ออกพี่
นี่นะเพจเอ้าทำไมครับ
ล้อผมใหญ่มากใช่
อ๋อล้อใหญ่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบ step เดิมๆก็วิ่งดี
ผมว่าน่าจะวิ่งดีกว่าใช่
พอจะสู้อิมคุณได้ไหมครับ
ยอมครับยอมครับ
<laughs> โอเคครับขอบคุณครับ เดี๋ยวไว้เดี๋ยวรอพาไปดูคันเทอร์โบ
K4
เฮ้ยนี่ไงคันนี้เป็น3ดอนี่พ่อเจซื้อมาใหม่นะผมยังไม่ได้เห็นเลยนะคันนี้ดูแบบเดิมมากดูทะเบียนก็รู้นะว่าแบบโหติดรถมาเลยอ่ะก็เลยไม่อยากเปลี่ยนนะฮะทำเป็นสีขาวเนาะไอ้คันนี้แมวเจอบ่อยแล้วไม่รีวิวนะเดี๋ยวแย่งซีนอีโวเรา <laughs> แมวคันนี้แย่งซีนอีโวผมไม่ได้เดี๋ยวไม่อยากรีวิวเยอะเดี๋ยวไว้ไปรีวิวแยกหลอก
สวยสวยสวย
เดี๋ยวไปรีวิวแยกดีกว่า
สวยกว่าคันนั้นอ่ะสวยกว่าอีโวคันนั้นอ่ะ
นี่ <laughs> ยังปั่น
จะว่าไปยางแตกหรือเปล่าไปเช็คดูยังปุ้งปังปุ้งปังมาตลอดทางเลย
คุณก็ว่าไป
รถเสียงดังอ่ะรถกบอ่ะ เออเนี่ยนะ
ไม่ดัง
อะไรรู้
ไม่ดังก็พี่อาร์ตบอกว่าเสียงเคาะกำลังดีเดี๋ยวเราย้าย location กันหน่อยเพราะว่าเราก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจะเป็นไงเนาะเดี๋ยวลองดูกันต่อนะฮะ
ตอนนี้มาเข้าร้านอาหารป่านะครับไม่รู้ว่าชวนไปกินข้าวหรือเปล่าก็จากเมื่อกี้นะครับเราวิ่งรอบอ่างมาก่อนนะครับก็ถ้าใคร อยากรู้เดี๋ยวผมปักแมปไว้ให้นะ ในชื่อร้านเลยวะร้านป้า ร้านป้าเลยนะ
ร้านป้าเดี๋ยวเราขับขากลับเราขับอ้อมไป
ได้จัดไปครับ
ผมจะตามไออีโวคันที่อยู่ข้างหน้าผม
นี่ ใจเย็นดีโห
เมื่อกี้ก็ไม่ได้ไปไหนไกลเท่าไหร่นะ
เดี๋ยวแถวนี้เขาห้ามขับเร็วโอ้คุณใจเย็นดิจะหวดอย่างเดียวเลย
โอ้โห พอเขาแซงกันไปทีแม่งกว่าจะขึ้นมาถึง100โคตรเหนื่อย
เอาเมื่อเช้าคุณหัวดำแล้วไม่ใช่เหรอครับ
นู้น AI
ไหนใครทำนะ
นี่เปิดรูปไปดูเลย
นี่อย่างนี้เรียกอะไร ลุงอาร์ต
ลุงอาร์ตอยู่ตัวหัว
หรือเต้หัว
ดูดิใส่แว่นด้วยใส่แว่นด้วย
นี่
ช่วยคอมเมนต์หน่อยว่าหัวดำหรือหัวทองอะไรดูดีกว่ากัน
นี่ว่าหรอมันตอนนี้มันออกสีแล้ว
ไปขับอีโวให้ลุงหน่อย
ยิ้มหน่อยดิ ยิ้มหน่อยแล้วร้านป้า
ร้านไหนนะ
ป้า
ป้าไหน
ป้าไง
ป้าไงป้าไหนนะ
ป้าไงไม่เชื่อไปถ่ายนะไปแล้วร้านป้า
นี่กินข้าวทะเลาะกันวะเนี่ย
ถ้าเกิดเรา
ขับรถแค่นี้เหรอ
ขับมากินข้าว
คุณจะขับรถ คุณ
เรามีใครเอาข้าวผัดไหมครับ
เอาด้วย
ข้าวสวย
เดียวเองยังไม่เท่าไปกินข้าวลพบุรีกับพี่อาร์ตเลย
สู้ไม่ได้นะ
มีแค่ไปปะล่ะโอเคนะกินเสร็จ
โอ้นั้นวันนั้นผมจะไปแล้วฝนตก
มึงจะมาพูด
ไปไม่ได้ต้องไปรับแมวรับแฟนแต่โก้คาร์ดไปได้เลย
ก้านเนี่ยมา
อันนี้อะไรอ่ะ
อะไรนะ
อันนี้อะไรครับคุณกบ
ห้อยจ้อ
ถูกต้องจริงมันก็ห้อยจ้อ
ครับ
ไม่ใช่หอยจ้อใช่ไหม
ไม่ใช่หอยจ้อครับเฮ้ยแต่นี้น่ากินว่ะ
ปลาหมึก
อุ้ย
ปลาหมึกไทย
มันโคตรน่ากินเลยว่ะในวันที่ผมไดเอท
ห้อยจ้อชลบุรีถูกต้องเลยนะ
น้ำจิ้มอันนี้
น้ำจิ้มอันนี้
น้ำจิ้มบ๊วยเจีย นางนวล
ตานกนางนวล
ตานกนางนวล
ใช่มันจะไม่หวาน
แต่คุณชิมหน่อยแล้วบอกชาวโลกหน่อย
ตานกนางนวลของแท้
ตอนผมขายไอ้
เป็นไงครับ อร่อยอ๋อโอเคโอเคนึกว่าชงร้อนไม่ได้นะ
โต๊ะจีนภัตตาคารเลย
ใช่เหรอ
เจ้านายทำมากิน
กรอบนอกนุ่มใน
กรอบนอกนุ่มใน
ใช่
โกศลพาณิชย์
โอ้โหคุณเก่งเกิน ไปเดี๋ยวไปกินข้าวแล้วทุกคนขออนุญาตกินข้าวนะ
Look at me flex, this not a plane, more like a jet. I heard the song, we ain't impressed. Then she heard me, now she undressed. To make it all worse, I gotta check. You want a verse, double the check. I wanted this, then I got this. I want that, I'ma get that. This how I look when you threaten and kill it. I gave a warning and they didn't listen. I'm at a ceiling that's independent.
เรียบร้อยแล้ว อิ่มมากครับผมอาหารอร่อยมาก คือรสชาติค่อนข้างดีเลยนะเขาทำเอาเป็นเนื้อแบบเนื้อเปื่อยๆเนาะแล้วก็เอาไปทำพะแนงอร่อยดีเลยฮะอาหารอื่นก็ผมไม่ค่อยได้กินนะฮะแต่ก็มีกินเป็นพวกต้มยำเนี่ยโอเคเลยเห็นคนอื่นก็บอกว่าอาหารรสชาติดีนะราคาก็ไม่ได้แรงมากด้วยนะฮะที่นี่มากันได้มากันได้เดี๋ยวปักหมุดไว้ให้นะเดี๋ยวเราก็ไปขับรถวนเล่นขอบอ่างนะฮะแล้วก็เดี๋ยวอาจจะจบที่ร้านพี่อาร์ตมั้งไม่แน่ใจก็ขับไปเล่นเนาะวันนี้ออกมาวอร์มนะฮะไม่ได้ขับกับเพื่อนๆหลายวันละไปขับรถนี่ดีกว่า ก็ตอนนี้นะครับมาถึงบ้านอีกที่หนึ่งเนาะแล้วก็มาเจอพี่นะครับอีกท่านหนึ่งนะครับที่ว่าเมื่อกี้เขาไม่ได้ไปด้วยนะเดี๋ยวเรามารอพี่อาร์ตเนาะวันนี้เราจะมาจับกลุ่มเล่นเกมซิมกันอีกหน่อยนะนี่อันนี้ก็ชมรมขับสี่นะที่นี่ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปในบ้านพี่กันดีกว่าเขาบอกว่าบ้านไม่ได้ล็อกนะฮะวันนี้เขาเปิดให้ผม เอาละครับน้าหัวทองแอบมาซ้อมว่ะสงสัย
มันไม่เลี้ยวอ่ะ
โอ้คุณขับยังไงเนี่ยชนยับเลยแซวเล่นนะแซวเล่นนะตอนนี้ก็ย้ายมาที่บ้านพี่เด่นเนาะแต่ว่าก็จะปิดจบคลิปที่นี่แหละเพราะว่าเราก็จะขอไปเล่นเกมหน่อยว่าได้ซ้อมเล่นๆขำๆไปแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีคลิปหน้าคลิปนี้ก็พาไปเที่ยวสนุกๆหอมปากหอมคอเนาะก็เหมือนล่ำลาช่วงปีใหม่แล้วกันอาจจะมีอะไรสนุกๆอีกก็เดี๋ยวอัปเดตกันอีกทีนะเจอกันทุกคนสวัสดีครับ